นายชูศักดิ์ชุนเกาะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนที่ศาลาการประเรียนวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ร่วมด้วยพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมารามนายชัยนันท์แสงทองวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานายไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ตามที่จังหวัดนครราชสีมาได้อนุมัติโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครราชสีมาประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการกิจกรรมหลักการพัฒนาการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกีฬาและเครือข่ายกิจกรรมย่อยที่สองการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองวัฒนธรรมอารยธรรมของโบราณโคราช Cultural Tourism โครงการเทศกาลไหว้พระนอน และกำหนดจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วัดธรรมจักรเสมารามตั้งอยู่ที่บ้านคลองขวาง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน แต่เดิมบริเวณนี้เป็นศาสนสถานในสมัยทวาราวดี มีโบราณวัตถุที่สำคัญคือพระนอนหินทราย พระพุทธรูปปางไสยาสน์ อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ที่วัดแห่งนี้ยังมีธรรมจักรเก่าแก่ ลักษณะเหมือนเสมาธรรมจักรที่ขุดพบที่จังหวัดนครปฐม นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาวัดธรรมจักรเสมารามยังสามารถไปเยี่ยมชมโบราณสถานในบริเวณใกล้เคียงคือโบราณสถานเมืองเสมา เมืองโบราณที่เชื่อว่าน่าจะเป็นชุมชนเก่าก่อนที่จะย้ายมาที่ตัวเมืองนครราชสีมาปัจจุบัน ปราโมท ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวทนครราชสีมา รายงาน